ทนที่จะต้องตื่นเช้าแต่งหน้าเพื่อปกปิดริ้วรอยทุกวัน สาวๆ ทาครีมนี้ก่อนนอนยังดีกว่ามากค่ะ ถ้าไม่อยากแก่เร็ว ทุกคืนก็ควรทา Qingling รับรองว่าประหยัดค่าสกินแคร์ได้อย่างน้อย สามพัน บาทต่อปี ใช้แค่หนึ่งสัปดาห์ริ้วรอยเริ่มจาง ผิวดูตึงและสดใสมากขึ้น เห็นชัดที่สุดตรงมุมปาก หางตาและหน้าผาก เนื้อครีมเนียนเกลี่ยง่ายซึมเร็ว ทาแล้วผิวตึงเบานุ่มทันที ไม่เหนียวไม่หนักหน้าเลย กลัวว่าถ้าใช้แล้วสามีจะไม่ยอมให้คุณออกจากบ้านเลย เพราะคุณดูเด็กเกินไป คุณแม่ชอบครีมตัวนี้มาก บอกว่าเห็นผลชัดใช้ดี และราคาก็ถูกด้วย ครีมข้างในมีสมุนไพรชั้นสูง เช่นดอกกล้วยไม้ดำ โสม คอลลาเจนสด และสมุนไพรธรรมชาติอีก เก้า ชนิด ทั้งหมดถูกหมดและเคี่ยวเข้มข้น ผสานเทคโนโลยีซึมลึก ช่วยลดริ้วรอย และทำให้ผิวตึงเนียนขึ้นตามเวลา ไม่ต้องใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่น แค่ล้างหน้าให้สะอาด ทาครีมแล้วปล่อยไว้ข้ามคืนก็เรียบร้อย ครีมตัวนี้เหมาะที่สุดสำหรับผู้ที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ใครกังวลเรื่องริ้วรอย ผิวหย่อนคล้อย หรือผิวยืดหยุ่นน้อย ควรลองสักครั้งดูค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จำนวนจำกัด อยากให้ผิวตึง ริ้วรอยจาง และดูเด็กลง รีบสั่งเลยนะคะ